โดยเริ่มต้นนะครับที่วัดแรกคือวัดดิษฐาวาส ตำบลท่าข้าม อำเภอปะนาเระ จังหวัดปัตตานีครับ โดยจัดกิจกรรมงานบุญเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายนที่ผ่านมา คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายได้น้อมบูชาธรรม 78 ปีหลวงพ่อธัมมชโย ด้วยการน้อมถวายกฐิน ในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 5,000 วัด ร่วมกับพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ โดยมีผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ได้แก่กัลยาณมิตรดำรง กัลยาณมิตรนันทนี ชัยวนนท์ เป็นผู้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐินครับ พร้อมทั้งได้น้อมถวายผ้ากฐินแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ ส่วนพุทธศาสนิกชนได้น้อมถวายบริวารกฐินและปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปีติใจ นับเป็นภาพบรรยากาศที่งดงามและก็ประทับใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะบุญกฐินถือได้ว่าเป็นบุญพิเศษ เป็นบุญที่เกิดขึ้นได้ยากกว่าบุญอื่นๆ เพราะว่ามีข้อจำกัดหลายประการทีเดียว ได้แก่การจำกัดด้วยเวลานะครับ ก็คือจะต้องถวายในระยะเวลาภายใน 1 เดือน นับตั้งแต่วันออกพรรษา